มันเต้นขึ้นฟังแล้ว แต่ถือว่าเช้า
ปลาข้าวพี่น้อง <laughs> ปลาบู ปลาบูปลาถึงมองพี่น้องปลาตะเพียน โอ้ อ๋อเธอตั้งหางโพดข้างแน่
คนใหม่ที่เรียน
ปรากฏพี่น้องเลย ตัวนี้ปลาข้าวตัวลุม มันมันมันนี่นะมันเกินขาด
ปลาหลอบใหม่นี่ ได้ปลาหลอบใหม่
ใส่ โอ้ย
อุ้ย
คุ้มค่าคุ้มค่า
เด็กเก่าแจ็คเช้า
มันกับบริษัทเป็นไดนะ
นี่
เติมน้ำอีกหน่อยนึงนี่
เดี๋ยวมีตีน้ำทางล่าง
กดกันบ่ อ๋อ
เขางมบ่งมห้อย เดือด
สบายดีทักทายสบายดียังมื้อเช้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาหาปลาอีกเป็นรอบที่3พี่น้องมื้อนี้ มาหลายคนกว่าเก่ามื้อนี้จักสิได้หรือบ่แล้วพี่น้อง หากเพิ่มจำนวนคนหลายขึ้นกว่าเก่าไปหาปลาอยู่
นี่คือเห็นแมนออกว่านี่
แม่น้ำเซทั้งพูนพี่น้องเซจำพรคือเก่ามื้อนี้
ไม่ใช่หมานะ
ลอยเลย หนาวเนาะมันเข้าไปรีอยู่ในไม้ ขึ้นเฮือ
ฮานูเนาะมันหมู กลัวหาหกโต กลัวหาซะดอก
บ่บอกบ่ฮู้ได้นี่ว่าทางไปหาปลาพี่น้องเพราะมันหก ทางธรรมดา พวกผักกระโดนน้ำลายเนาะ อันนี้คือหางกิบทุกคน
อ๋อแหละเจ๊อยู่ซื่อบ่ได้เป็นแน่นี่
หางกิบส่วงฤดูฝน
อยากลองโยมมึงอยู่วะ
<laughs> กระเจ้ามันตรงปลาอยู่นี่
ไปนะพวกก็
อยู่ผลก็มีเป็นหางเป็นหางอยู่เนาะคือสิได้ปลาลายขนาดเขาเจ้าจังเห็ดคักกันลีรอ อ๋อ เป็นหางกิบ
เข้าผู
วานแห่แม่น้ำเซ บ่ได้อำนาจบ่ได้สี่จุดดู ใหญ่เนาะ โอ้เกือบมันขาหักเว้ยมันทกบาดเดียวเลย พี่มาลัดทางพี่ ให้มันขึ้นไปทางพุ่น ถ้าลัดทางพุ่นมันสิบ่ไปได้ ลัดทาง งมมึงดูงมทางตีนมันนี่ออกมาคันเห็นแล้วก็กำมาเลยรถ ไอ้สิลัดทางขางมัน
ดูเลย
ลองขาดลาย
ตึ๊ด
เด้ได้เลยปลากระแยง
แล้วก็ยังวะ
ที่บ่ขาดว่าทงยาง
มันขาดอ่ะ นี่แกงดิใช่ปะ
ได้แกงแล้ว ยันตรงยางขาดไปเบิดเลย โอ้เลิกเติบอยู่ด้วย ลายมันดูเตะเขาด้วยหน่อย
อืม
เต้นยั่วๆเลย
อ๋อ เห็นในกล่องเห็น
ป้า
ในกล่องเห็น ที่แฮทีเด้
อย่าเหยียบเด้อ
เอากินหอด
กินหอดแฮที่กันเนาะ
แฮทีเด้
เป็นแฮที่บัดเดียวพอ ใหญ่บ่ ไม่อยู่เลย งมทางนอกนะงมไปเจอหน่อย ตัวมันเต้นอยู่อู้ ตัวมันเต้นอยู่นะหน่อย นี่หน่อยอยู่นะเฮ้ย โอ้แม่เฮ้เฮ้น้องแน่น่ะตัวใหญ่นะฮะดิ ปลาใหญ่ เดี๋ยวเอาไป
อุ้ยลองด้วย
แนวใส่เนี่ยนะพี่น้องเอ้ยลืมแนวใส่ นับดึกขึ้นพอเด้อดิ
จะดูกันช่วยโฟกัน
ได้ดึกขึ้นโคกแล้วทำไมให้ได้เก็บอ่ะ ตัวใหญ่ปะยังหือกันเอามือมุดเข้าไปเอาเลยหมูมันสิออก แต่ปลากลุ่ม อุ้ยอุ้ยคอ
โอ้
คอก็ได้ <laughs> คาขี้ตม อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ดิตัวใหญ่ บ่ได้แต่ตัวห้าม พ่อเถอะนะ แอ่งปลาล้วนๆ
อืม
งมข้างนอกเตะมือเขา หาเอาไง นี่ก็ละ ที่ที่ดีสุดก็คือหมอกงม
มากันดีมา มา
สร้างอะไรปลา
มันเต้นขึ้นฟังแล้ว โอ้ยโอ้ย
ดินเบิ้ลเลย
โอ้ย
โอ้โหบ่ถือว่าเนาะ ตัวมันออกไปตรงนี้
ดึงขึ้นโคกด้วย
ว่านถ้าพระเจ้าถือดีกว่าใช่ไหม จะบอกว่าต้องข้าว
ข้าวอ่ะ
เข้าเด้อ ถือมาเป็น
แต่ถือว่าข้าว
ปลาข้าวพี่น้อง สุดยอด มาเลยดี โอ้ยต้องย่างใจแล้วบัดนี้
นี่กันได้ว่า
เสียงตก ปลาอยู่นะทง พี่ น้องก็อยากงมแหล้วอดบ่ได้ดอก
ผมไม่ได้แล้ว
ปลายังอยู่อยู่ ยังดีที่ทำมา
ง่มกระทันตลอด
เอ้าปลายัง ตัวขึ้นดีเห็ดนะ
มันตึงหามันก็
ถ้ามันจะ ลงให้ตีเพื่อนนะ เห็นแต่ไพ่มันดีดแบบบึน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 นะ อย่าลืมเอาได้เบอร์จื่อใส่กันเด้อ
เออ
ไพ่กับพี่ ดีดชื่อหัวแคนดี้เลย เป็นสัตว์สงวน คือแบบว่าถ้าใส่นางแบบนี้ก็ ผิดกฎหมาย โอ้ถูกไปใหญ่ ยังมี ไปทุกคน ไปทุกคนไปเฮ็ดกินก่อนบัดนี้ได้หลายแล้วยังดินอยู่ก็มีพี่ ไปแคนดี้ เอาไปเบิดเบิดคักแล้วมากัน ปักยังปักมือเจ็บแห้งเลย น้ำไหลพี่น้องอยู่นี่นะ แต่ว่าน้ำมันเซ่นี่ลดลงหลายเติบแล้วน่าสิเป็นน้ำมันอยู่เมืองยำพรเขาเจ้า อะนะเขาเจ้า ดูดน้ำเฮ็ดนาแซงนะเลยเฮ็ดให้น้ำลดลงลดลงมากหลายประมาณเมตรหนึ่งพุ่นแหละเมตรหนึ่งก็ถือว่าหลายเนาะเพราะว่าน้ำในนี่ระดับน้ำบ่ได้สูงปานใด แต่ว่าก็ยังเหลือน้ำไหลอยู่นี่ ปวดมือแห้งอีหลี ปลากระแยงปัก ปวดซูซีกันเลยกับปลาดุก เบิ่งผลงานเฮา ได้หลายอีหลี <laughs> แป๊บเดียวนึงหอดอยู่30นาทีบ่ฮอดจ้ะ ปลาขาวตัวหนึ่งมันเป็นปลาน้ำขอนเลยได้หลายไปเฮ็ดกินมานี่ ให้พ่อครัวเฮ็ดกิน มื้อนี้แบ่งกันเป็น2ทีมพี่น้องทีมหนึ่งก็ใส่มองปุ๊ อยู่ปุ๊ ทีมเฮาก็แม่นไปตึกแห่ กระถารุ่นบางทีมมองอีกว่าสิได้หลายจังได
ถั่วแล้วปัจจุบันมันแกงและกระปะมีข้าวหมอเลย
ปิ้ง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 
กันหลังกันบ่ดี
ล่างมาล่างเลยนะใส่ขี้แล้วใส่หมอเลยเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง
มันสิบนเฮียมันบ่ปาน
นี่หอยใส่นี่ครับ หอยใส่ไม้ไว้นะหอย ปลามันเน่าไปเลย มันจะบ่เป็นหยังดอก ล่างใส่น้ำไหลพี่น้องมันเอาเฮ็ดกินแท้ๆกะ ใส่น้ำดื่ม ใส่น้ำดื่มมันเป็นน้ำซุปหรือว่าเป็นน้ำต้ม แต่ว่าตอนนี้นะล้างใส่น้ำเซ มันไหลตลอดน้ำเซกะแต่ว่าฤดูแล้งมันก็สิบ่ใสปานใด <laughs> ใสกว่าฤดูฝนอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้ใสปานใดหั้นนะ
มี
บีบ มาในไข่ดอกเนาะปลาหยังแต่ขี้มันโอ้ขี้มันแนวไหน ก็มีน่าใส่เนาะขัวแจ่วเนาะ
นี่ ค่ะ
บ่ได้ดอกมื้อนี้
มันเป็นยังไงได้
มื้อหน้าสิว่า มีแต่ปลานี่พี่น้อง แซ่บอยู่แหละปลานี่ก็ แต่อีพ่อเราสิฮู้ชื่อปลาดีแต่ว่าเฮานี่บ่ฮู้ปานใด เจ้ามักกันนะเอาไปใส่ บางคนก็เฮ็ดจำกิน มื้อนี้ก็ มานอยู่มื้อนี้ก็ <laughs> แต่ว่ามาสวยพี่น้องหิวข้าวผู้ใดก็หิวข้าวหิวข้าวแห้งตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงแล้วแหละแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดกินแล้วอยู่
นี่เลย
เพื่อสิหาหม้องลงได้
<laughs> เพื่อสิหาหม้องลงได้บ่จักทางมานะ แต่ว่าจุดที่เฮามานี่ทำเลงามงามเป็นนี่ ดินทรายพื้นแบบเป็นตาเอาเต็นท์มากางนอนอยู่นี่ถ้าว่าวิทย์ฤดูหนาวนี่คักนุ่มดินทราย ส่วนข้างทางนี้ก็สิเป็นอันนะสวนของอัน ชาวบ้านของอัน เขตเมืองชนบุรีเขาเจ้าปลูก หยังปลูกถั่วดินเนาะ สลายที่มีหมักถั่วดินเต็มเบิดแต่ห่างเซ
เฮ้ยลูกมันเก็บเป็นเหนียว
โคตรปลา
นี่แต่ปรากฏเลย
ค่าคิ้วขนาดนี้
ออกคือหมานแท้ ตะแรงตะแรง
มอง2 บาทเลยนะ
นี่เฮากับบ่ต่างกันเหมือนกันเฮาก็ เฮ้ย
โอ
เอาใส่ในตัวนี้
้ คือหมานแท้
ตกคนเดียวชื่อเลย2 บาทก็เลย
ปลาเถอะ
นี่แต่ปรากฏเติมรูปเติมอยู่
หมานกว่าสปูนอยู่เนาะ
เบ็ดโยนลงน้ำ
ปลาขาวกระทึกบ่
บัดแกยังไม่ตายกัดตัว
แต่พอมันจะกินเบ็ดเนาะมันมีปลาอีหลี
ลายลีเด้อ มอง2 บาทก็ไม่เอาไป
นี่บอกเขาว่าเนื้อผ่ายังมีฝ่า <laughs> เอาหน่อยเขาคิดว่าได้หลายชุดเลยได้เอาเบิ่งเบิ่ง ปลาเถอะเดี๋ยวเติมงามๆไปเอามาแกงใส่กัน
โอ้ปรากฏ เลี้ยงเติมเติมอยู่
เอามาแกงใส่กัน
ปรากฏเป็น10พอได้ก็ได้นะ
เกือบบ่ได้กินบ่เกือบแม่นบ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ยบัดไปหาเบิ่งผัดได้หลาย ที่ว่าได้หลาย
ได้บ่สมคิด
แบบบ่ขาด
บ่คาดคิดเลย
บ่ถึง ได้แบบง่ายๆบ่ได้ใส่แห้งบ่ได้ซ้ำ เต็มหม้อหน่อยพี่น้องเติมน้ำอีกหน่อยนึงนี่
โอ้อันแล้วแล้ว
บ่คือสิบ่แซ่บ
พอพอพอ หลายคนดี
บ่หลาย ขั่วมันหลายโพดก็ขั่วให้มันแห้ง
ครบชุดแล้วบ่
แนมเห็นปลาในหม้อก็อิ่มท้องแล้ว <laughs> อะไร เขาจะเอาอันจูบน้องแหละเขาจะเปล่งน้ำลงเซพี่น้องก็เลยเห็นในตะพังเซมันเจือน หาหมดแดงไป หาหมดแดงมาใส่หม้อก่อนพี่น้อง แถวนี้มีแต่ก็ผักกุ้มผู้ใดที่ว่ามาเอาผักกุ้มเห็ดสมนะมาเก็บไว้อยู่นี่ก็ได้ ลายอีหลีพี่น้อง ของใดนี่ก็เห็นอัน แม่ใหญ่อันนึง เอิ้นแม่ใหญ่แล้ว จากผู้ใดแล้วเราก็มาเก็บผักกุ้ม จากขนาดเสียเพชรสม ต้นยังพี่น้องเหยียบม่วนๆเลย
รวบรวบ
นี่บ่เห็นซับนี่ พงลมนี่คือหมากทิ้งทบ น่าเอาข่าวไหม
เอาติดข่าวมาติดข่าวมา
เจ๊จับไปที่
หิวไปแล้วมันบ่รักดอก
เด้อ ตลาดความบริกินเบิด ทีมงานเลยนี่
ชูนกันกระทึกเลยนี่กินอยู่ค่อยกินอยู่นอน กิน
ถอบนะพี่
ไม่มาบ่ ทำแตงบ่
เรียบร้อยแล้ว อ่ะนั่งไปรถ
บ่วงมึงจะไปเน็บที่แห่ไว้บ่วงนั่น
แน่ได้เฮาก็สิลงน้ำอยู่
นี่มองไว้นะ
เด้กินข้าวด้วยเด้
กินเหมือนกัน
ดีนอนรับหรือปะจัก
เอองานอยู่
อ่ะจางๆในกระยามัน แซ่บอยู่ดอก
จางบ่
เด้อเบิ้งหมูมีน้ำปรุงหลายเลย มาเด้อกินข้าวเด้อบัดนี้
เดี๋ยวนี้
เป็นหมอคักอะไร ทางปรากฏทางปลาอีหยังครบสุดเบิด มาเด้อกินข้าวพี่น้อง คิดว่าสิบ่ได้แนวกินแล้ว สุดท้ายก็มีแนวกินอยู่
เนี่ยเอาพักโดนเนี่ยอย่าไปเน็บที่แห่ได้บ่วงนะ
โมยพันถือบ่วงจึงนะเนาะ
เขาก็โดน
มีตาดีอยู่เดี๋ยวพักมากิน ห้าหมดแดงเดี๋ยวพักแดง <laughs> บ่วงง่าย
ตอมน่ะถือสิมือแล้ว
ได้ก็เอาสอง
เขางมบ่งมห้อย
ทำตรงนี้ก็หูเนาะ เขาลงมายังนั่นน่ะ
เก๊ มื้อนี้มารีวิวอันแป้งคัดหมอพี่น้อง คัดดีเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากใส่ฟรีพี่น้องเอ้ยอยู่แถวแม่น้ำ คัดหมอคัดดีหรือหมอผู้ใดดำๆนี่คัดออกเบิด หมอยากใส่น้ำยา นี่ สิรีวิวให้เบิ่ง <laughs> ขาวคักปัญญังพี่น้องเอ้ยใส่ดินทราย ใส่ดินทรายน้ำแม่น้ำเซ ฮะ หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องใส่มองแล้วก็สิตึกแฮพร้อมยังมาแรงมาลุ้นมาน้ำกันพี่น้องสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด ตอนนี้ก็อ้ายสองคนเรากำลังย่างไปก่อนแล้วเนาะเฮามาน้ำหลังกับบ่าวคำน้อย แคนดี้กับบ่าวต้นข้างหลังเสียงสนั่นอยู่พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คือตะพังบริเวณที่ว่าเป็นดินทรายพี่น้องดินทรายหลาย ถ้าเป็นฤดูฝนน่ะ น้ำสิท่วมทุกปีบริเวณนี้ ถ้าตกแล้งมาน้ำก็สิเหลือประมาณนี้แหละพี่น้อง เหลือ ตื้นๆเหลือคอนคอร์ด แต่ก็บ่เคยขาดว่างจักเทื่อ มันไหลตลอดไหลเบิดปีเบิดแล้งเลย จุดนี้ <laughs>
มันหอยหญิงดอกหอยทราย
บ่แม่นหอยผู้หญิงหอยผู้ชาย <laughs> บอกคักขนาด
มันแม่นหอยหญิงหอยทราย
ไม่ให้เบิ่งนะขอเบิ่งหน่อย
หอยจูบนั่นแหละ
หอยจูบบ่
คล้ายๆหอยจูบนะ
มันก็มีอยู่เนาะ แซ่บแล้วหอยนี่มันตุ้ย
หอยทราย
เชื่อมหอยจูบ จิ้มกินกับแจ่วหรือว่าอ้อมกินก็ได้เนาะ
เออ ออม
ครับ
เอาพัดก็ได้ พัดเพชร
จะอยู่บ้านหนองบูนบ่หรือบ้านไหน
บ้านดอนแดง
ดอนแดง
เออ
บ้านอันประภานะ
มันประพานนั่นแหละ
อ้าวมันอยู่ใกล้กันบ่
เอ๊ะมาหน้านี่ก็ลงมาพูดมันเสร็จ
ฝั่งทางนี้บ้านดอนแดง บ้านหนองประภา <laughs> คิดว่าอยู่ไกลได้ ไป
ว้า
ออกมานาแล้วก็เลยมางมหอยเลย
ใครเนี้ยหมดอีกที่มันไป
แต่สิว่านหม้องใดมันสิบ่ถึกมองซะบ่นี่
สาวอยากได้ก็บริวารนี่
เอ้า มาลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องสิถึกหรือบ่
เข้าหนึ่งกองก็ได้ได้แล้ว ได้
เบิดแล้วพี่น้องเรียบร้อยไปแล้ว มาเบิ่งนำกัน สิได้จักโต
ในช่องต้ม
ฮะ โอ้ ถึกสองโตรอบนี้ ถึกหมานอยู่ ปรากฏพี่น้องเอ้ยปรากฏสองโต เฮ็ดแบบนี้นะบ้านเฮาเอิ้นว่าไล่มองพี่น้องแต่ความจริงแล้วน่ะไล่ปลา ไม่ได้ไล่มอง ปลาขาวเฮ็ดพี่น้องขาดของโป่งอันนี้ก็แม่น
มันหน่อยเป๊ะ
บ่แม่น คนเจ้าของย่างโคมบ่ <laughs> มันเป็นเหมือกมันพี่น้องมีแบบว่าอันนะ ยางของปลา มันเส
เห็นไหมรถไหม มันมีสิรถไหม
ตัวนี้ปลาตะเพียนพี่น้อง ปลาขาวน้อย ถ้าตัวน้อยได้อยู่เนาะ ถ้าตัวใหญ่ละขาด
จับเนาะ
ห่าวเสี่ยวมันว่า
ข้าวเสี่ยว
ตัวน้อยเนาะแต่ว่าแบบ มันสิใหญ่กว่าปลาอันนะใหญ่กว่าปลากดอยู่ขนาดว่าตัวน้อยมัน ม่วนมาหากินแล้วได้ปลาแล้วนี่นะพี่น้อง คันมาแล้วบ่ได้นะกันบ่ม่วนปานใด <laughs> มาแล้วได้แบบนี้ม่วน มานั่นเลยพี่น้องได้สองตัวเลย ปลาอย่างนี้นะบ่แม่นปลาสูตรได้หน่อย
มวยใช่
นี่หัวใหญ่ๆหางๆคือกัน นี่ สองตัว ตึกห้าว บ่แม่นตึกพร้าวเด้อตึกห้าว โอ้โอ้ อ่ะใส่กระสอบหน่อย ใส่กระสอบ เดี๋ยวสิลุ้นโชคอีกก่อน สิลุ้นโชคอีกก่อน
จะแม่นบวิทไหม
ปลาถึกมองพี่น้องปลาตะเพียน โอ้
กูว่าเลยนะ
กูว่าแล้วนะมันกระเข่าในมองในนี่แล้วถ้าได้ไปใส่นี่แล้วอ้อมจุดเลยนี่เข่ากลางเลย หลุดมือซ้ำ
นี่เลยมันลอยมาเรื่องมันตำ
ยังบ่ถึกแล้วขนาดนี้มันก็กลับคืนแล้วบ่บอกให้เอาแฮมาตึก
ลอยลุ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 ยอยู่
แฮกวมเลยไปนะ
มันลอยมันกุม
เพียนเลยแต่เพียน
ไอ้กี้ ถ้ามันถือมือพ่ออีวิน้ำบริรุษเลย
คือพออีกิ้งนะ
ฮะ
พออีกิ้งบ่ถนัดมองบ่ได้ถนัดแต่แฮ
มา ก็ถือมือพ่อแม่
โอ้ตัวเดียวกันแล้ว
โอ้ยคนละตัว
เดียวกัน
ได้
มียังแฮงกี้ ถึงแล้วไปจัก เดี๋ยวลองกัน ไงเฮากับมาด้วยกันนะ
เต่าตัวนี้เต่า
ไปท่องหื้อขึ้นได้ไหม
เออ
รอบคือ
ไปแล้ว
ไม่ได้ถึง ปลาบู
บ่เห็นว่าเขาเล่นหนัง
บ่เห็น
ตัวตลกอิหยังเขาบ่เห็นติ
ก่อนขึ้นโคกก่อนบ่รถขึ้นโคกรถ เสียว่านแฮกกวมนั่นนี่สิเอานั่นใด <laughs> เซ็ตสองลายพี่น้องเอ้ยหลุดไปกับบักลายหนึงมองขาด ปลาคอนั่นมันบ่อยู่ส่วนหลาย
เขาปล่อยกินให้รุดมือแน่
เออเงี่ยงมันปักมันเองนั่นนี่มันก็เลยบาด
อยู่พออยู่
เออเงี่ยงมันปักตัวเองเนาะมันดิ้นนะมอง ปักบนสองขางเลย เอาออกนั่นได้บ่ ซ้อนเนี่ยสั้นๆก็ได้ เพราะมันบ่ได้ลมมองเนาะ อ่ะเข้าไปนะ นี่แต่พวกเหยียบปลาพี่น้องเอ้ยเหยียบปลาในตีนนี่หนาวอยู่แต่ว่าจำเป็นต้องเดี๋ยวหมุดเอา หมุดเธอแหลกจับบ่ได้พูก่อน เออปลาบู ปลาบู ปลาหลายเลยไปมัน เหยียบเอาก็ได้พี่น้องเอ้ยบาดมันผุกบาดมันหมาน ปลาบูข้างใน ไปเดี๋ยวไปเบิ่งมองเขาเจ้าพี่น้องเขาเจ้าถือลายเตะไปได้มองอาย หัวก็เอาไปไกลแท้ ไอ้กี้ปลาเหยียบเอาเนี่ยไอ้กี้แล้ว ปลาพี่ไอ้ ฮะ อ๋อเธอตั้งห่างโพดข้างแน่
คนใหม่ที่เดียวนี่
แน่นอนขนาด <laughs> โพดทั้งใหม่โพดทั้งปลา
เออปลาขาวเห็นบ่ ปลาขาว
ปลาขาวกระถึกปลากดกระถึกตะเพียน <laughs> ปลากด
บาทหนึ่งใช่ไหมตัวมันนั่นกูเห็นลังมันง่ายอย่างนี้แต่เพียงแต่ เห็นมันลอยมันลอยอยู่มันหัวมันน่ะส้นอยู่ในมองบอกกูสิว่าสิซ้อมมอง
เบิ่งก่อน ปลากดพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ปลาขาวตัวหลุม มานมันนี่นะมานเกินขาด
ในปลาหลบไหม
โอ้ย คุ้มค่าคุ้มค่า
แจ็ค3 โล
เนี่ยจอง
ตก
โอ้ ขากันเลยเนาะดินทราย นมมาเรียบร้อย คือขากแท้ เกือบเอาดินทรายก่อนจังแม่นจังอุ่นอุ่นนี่เหรอเนาะ <laughs> อุ่นแห้งอะไรป้อทางนี้แห้งคักนี่ โอ้ใครมีอยู่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทะเลทรายซาฮารา อันนี้นะห้อยไดโนเสาร์ได้นี่ อันนี้คือซากฟอสซิลของหอยกาบกี้
ฟ้ากระเนียงค่ะ
ฮัลโหล
สองโต
ได้หลายเติบอยู่เนาะ
ปรากฏ
ไปพี่น้องมันนี้เดินทางกลับก่อนปลาก็ได้หลายเติบอยู่เดี๋ยวมาแบ่งกันอยู่เฮือนพุ่นแหละ ตอนแรกนะพากันมาตกปลาแต่ว่ามันบ่ได้ก็เลยไปใส่มองกับตึกแฮสรุปก็คือตึกแฮกับใส่มองได้หลายกว่าพี่น้องหมานกว่า หนาว <laughs> ปลาเนี่ยยังได้อยู่เนาะแต่ว่าทีมงานเฮาก็หนาวแล้วเพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้ว อากาศช่วงนี้มันหนาวแฮง ไปทุกคนมาพอกันอยู่เฮือนบัดนี้ เกือบส้นต้นไม้เท่านึงแล้ว <laughs> เราเอาต้นไม้เฮ็ดเบรก
ก่อนสิเบรกแล้วเศร้าไว้เศร้าเป่าทั้งข้างทางนะ
ว้ายนั่นแหละ
โอ
4 ชั่วโมงเท่าไหร่
้ หมานอยู่พี่น้องมื้อนี้นะ
บ่ได้ปลาเบ็ดพอโต
ปลาถึกเบ็ดหลายเลยเนาะ
ได้อยู่บ่อะไรข่อยได้นี่
ระดับทีมงานหากินหมานไปเนาะมันก็ต้องได้อยู่แล้ว
คันตัวน้อยกับ
วันสอง
คันตัวน้อยกับพุละสองปลาอันนั้นเนาะ
เด่น
หาหน่อไม้ อีแม่เรา คิดฮอดลูกสาวแล้วลูกสาวเราไปเที่ยวสวรรค์ <laughs>
มาจะเถื่อ เอ้ยน้ำเลยสิมา
แบ่งกันได้พอกินอยู่ได้พี่น้องถือว่าหลายเติบซะนี่ มันหลายคนเด้เฮาแบ่งกันหาคน เดินทางกลับก่อนบัดนี้เมื่อก่อน เฮาบ่อยากหนีแต่กองไผ่ซ้ำ